เสียงระฆังจากวิหารที่สาบสูญ นานมาแล้ว ในดินแดนที่ราบลุ่มอันอุดมสมบูรณ์ริมแม่น้ำคงคา มีวิหารอันงดงามตั้งตระหง่าน วิหารแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานของเทวีผู้ทรงเมตตา ผู้คนต่างหลั่งไหลมาสักการบูชาเพื่อขอพรและความสงบสุข เสียงระฆังจากวิหารดังก้องกังวานไปทั่วทุกสารทิศ เป็นสัญญาณแห่งความหวังและความศรัทธาแต่แล้ววันหนึ่ง เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ แม่น้ำคงคาเอ่ล้นท่วมท้นแผ่นดิน วิหารและผู้คนจำนวนมากจมหายไปในกระแสน้ำ ไม่มีใครรอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น เรื่องราวของวิหารที่สาบสูญกลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา หลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติผ่านพ้นไป ผู้คนเริ่มกลับมาตั้งรกรากใหม่ในบริเวณใกล้เคียง แต่ความทรงจำเกี่ยวกับวิหารที่สาบสูญยังคงฝังลึกอยู่ในใจของทุกคน หลายคนเชื่อว่าเสียงระฆังจากวิหารยังคงดังก้องอยู่ในห้วงเวลา แม้ว่าวิหารจะจมหายไปแล้วก็ตามมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อราม เขาเติบโตมาพร้อมกับเรื่องเล่าเกี่ยวกับวิหาร รามเป็นคนที่มีจิตใจดีงาม และมีความศรัทธาแรงกล้า เขาตัดสินใจออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงเกี่ยวกับวิหารที่สาบสูญ รามเดินทางรอนแรมไปตามหมู่บ้านต่างๆ สอบถามผู้คนเกี่ยวกับเรื่องราวของวิหารที่สาบสูญ เขาได้กับผู้เฒ่าคนหนึ่งชื่อยาเว ผู้ซึ่งเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับวิหารจากบรรพบุรุษของเขา ยาเวเล่าให้รามฟังว่า วิหารแห่งนั้นเป็นที่เก็บรักษาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางอย่าง ซึ่งมีพลังอำนาจมหาศาลยาเวเตือนรามว่า การค้นหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นอาจนำมาซึ่งอันตราย แต่รามก็ไม่ย่อท้อ เขายังคงมุ่งมั่นที่จะค้นหาความจริงต่อไป ระหว่างการเดินทางรามได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่งชื่อสีดา เธอเป็นนักบวชหญิงที่มีความรู้และเชี่ยวชาญในเรื่องราวของเทพเจ้าและวิหารโบราณ สีดาเห็นถึงความมุ่งมั่นและความศรัทธาในตัวราม เธอจึงตัดสินใจเข้าร่วมการเดินทางของเขา สีดาช่วยรามในการค้นหาข้อมูลและให้คำแนะนำในการเดินทาง พวกเขาทั้งสองร่วมกันเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆ นานา แต่ความศรัทธาและความรักที่มีให้กันก็ช่วยให้พวกเขาสามารถก้าวผ่านทุกสิ่งไปได้ รามและสีดาเดินทางไปถึงบริเวณที่เชื่อว่าเป็นที่ตั้งของวิหารที่สาบสูญ พวกเขาพบกับซากปรักหักพังของสิ่งก่อสร้างโบราณที่จมอยู่ใต้น้ำ พวกเขาตัดสินใจดำน้ำลงไปสำรวจใต้น้ำ พวกเขาพบกับเข้าวิหารที่ถูกปิดตายด้วยหินขนาดใหญ่ รามและสีดาพยายามเปิดทางเข้า แต่ก็ไม่สำเร็จ พวกเขารู้สึกท้อแท้ แต่ก็ไม่ยอมแพ้พวกเขาตัดสินใจพักผ่อนและวางแผนการใหม่ ในคืนนั้นรามฝันเห็นเทวีผู้ทรงเมตตา เทวีบอกรามว่า ทางเข้าวิหารจะเปิดออกได้ก็ต่อ เมื่อมีผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์และมีความศรัทธาอย่างแท้จริงมาอธิษฐาน รามตื่นขึ้นมาด้วยความหวังเขาเล่าความฝันให้สีดาฟัง สีดาเชื่อว่ารามคือผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์ และมีความศรัทธาอย่างแท้จริง พวกเขาจึงตัดสินใจอธิษฐานต่อเทวี รามและสีดาอธิษฐานด้วยความตั้งใจจริง พวกเขาขอให้เทวีเปิดทางเข้าวิหารให้พวกเขาได้เข้าไปค้นหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทันใดนั้นหินขนาดใหญ่ที่ปิดทางเข้าวิหารก็ค่อยๆเลื่อนออก รามและสีดารู้สึกตื่นเต้นและดีใจ พวกเขารีบเข้าไปในวิหาร ภายในวิหาร รามและสีดาพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่ประดับประดาด้วยรูปปั้นและภาพวาดที่งดงาม พวกเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆ พวกเขาพบกับแท่นบูชาที่ทำจากทองคำ บนแท่นบูชามีกล่องไม้แกะสลักวางอยู่ รามและสีดาเปิดกล่องไม้แกะสลัก พวกเขาพบกับระฆังทองคำขนาดเล็ก เมื่อรามยกมือขึ้นสัมผัสระฆังทองคำ เสียงระฆังดังก้องกังวานไปทั่ววิหาร เสียงระฆังนั้นไพเราะและทรงพลังอย่างยิ่ง รามและสีดารู้สึกถึงพลังอำนาจบางอย่างที่แผ่ออกมาจากระฆังทองคำ พวกเขารู้สึกถึงความสงบและความสุขที่แท้จริง ทันใดนั้นวิหารก็เริ่มสั่นสะเทือนรามและสีดารู้ว่าวิหารกำลังจะถล่ม พวกเขารีบออกจากวิหารโดยเร็วที่สุด พวกเขาวิ่งหนีออกมาจากใต้น้ำได้อย่างปลอดภัย หลังจากที่รามและสีดาขึ้นมาบนบก พวกเขามองย้อนกลับไปยังบริเวณที่วิหารเคยตั้งอยู่ พวกเขาเห็นเพียงกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว พวกเขารู้ว่าวิหารได้จมหายไปตลอดกาล แต่พวกเขาไม่เสียใจ พวกเขารู้ว่าพวกเขาได้ค้นพบความจริงเกี่ยวกับวิหารที่สาบสูญแล้ว รามและสีดานำระฆังทองคำกลับไปยังหมู่บ้านของพวกเขา พวกเขาวางระฆังทองคำไว้ในวัดประจำหมู่บ้าน ผู้คนต่างมาสักการบูชาระฆังทองคำเพื่อขอพรและความสงบสุข เสียงระฆังจากวิหารที่สาบสูญกลับมาดังก้องกังวานอีกครั้ง เป็นสัญญาณแห่งความหวังและความศรัทธา เรื่องราวของรามและสีดาเป็นที่เลื่องลือไปทั่วดินแดน พวกเขาได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษและวีรสตรี ผู้ที่สามารถค้นพบความจริงเกี่ยวกับวิหารที่สาบสูญได้ เรื่องราวของเขาสอนให้ผู้คนรู้ว่าความศรัทธาความรัก และความมุ่งมั่นสามารถเอาชนะอุปสรรคทุกอย่างได้ แม้ว่าวิหารจะจมหายไปแล้ว แต่เสียงระฆังแห่งความหวังและความศรัทธายังคงดังก้องอยู่ในใจของผู้คนตลอดไป